สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับบทเรียนวิชาพลศึกษา เรื่องกีฬาเปตอง บทที่ 2 การอบอุ่นร่างกาย อุปกรณ์และสนามเปตอง ต่อไป เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ อุปกรณ์ และสนามเปตองกันนะคะ 1. สนามเปตอง พื้นที่การเล่น และข้อกำหนดเรื่องสนามกีฬาเปตองที่เล่นกันบนพื้นทั่วไป โดยการกำหนดของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน หรือกรรมการผู้ตัดสิน พื้นสนาม เป็นสนามดิน สนามหินคลุก สนามหญ้า และบนพื้นไม้ ยกเว้นสนามคอนกรีต สำหรับสนามที่ใช้ในการแข่งขันทั่วไป จะใช้สนามลูกรังหรือสนามที่ทำด้วยหินคลุกอัดบดแน่น ขนาดของสนามต้องมีความยาว 15 เมตร และกว้าง 4 เมตร เป็นอย่างน้อย สำหรับการแข่งขันระดับอื่นๆ สหพันธ์หรือผู้จัดการแข่งขัน อาจอนุญาตให้ลดขนาดของสนามลง แต่ต้องไม่น้อยกว่า 12 เมตร คูณ 3 เมตร พื้นที่ที่ใช้ทำการแข่งขันที่มีสนามแข่งขันจำนวนมากกว่า 2 สนาม ซึ่งถูกแบ่งโดยเชือก ขนาดของเชือกต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ของลูกเปตองและลูกเป้า เมื่อรอบบริเวณสนามนั้นถูกกั้นด้วยเครื่องกั้นที่มีความแข็งแรง เครื่องกั้นนี้จะต้องอยู่ห่างจากเส้นขอบสนามอย่างน้อย 1 เมตร 2. ลูกเปตอง คำว่าลูกบูลเป็นคำเรียกทับศัพท์ในภาษาฝรั่งเศส คือ บูล ซึ่งแปลว่าลูกกลม หรือวัตถุกลม แต่ในประเทศไทย ผู้เล่นนิยมเรียกว่าลูกเปตอง ลักษณะของลูกเปตองที่ได้รับการรับรองการเล่นกีฬาเปตองนั้น ต้องใช้ลูกเปตองที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จากสหพันธ์เปตองนานาชาติ โดยมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ทำจากโลหะ 2. มีเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง 7.05 เซนติเมตร ต่ำสุด ถึง 8.00 เซนติเมตร สูงสุด 3. มีน้ำหนักระหว่าง 650 กรัม ต่ำสุด ถึง 800 กรัม สูงสุด การแข่งขันสำหรับยุวชนอายุไม่เกิน 11 ปี อาจจะอนุญาตให้ใช้ลูกเปตองที่มีน้ำหนัก 600 กรัม และเส้นผ่าศูนย์กลาง 65 มิลลิเมตร 4. ลูกเปตอง ภายในต้องกลวง ห้ามบรรจุด้วยสารประกอบใดๆ เช่น ตะกั่ว ทราย สารปรอท และอื่นๆ โดยกฎทั่วไปลูกเปตองจะถูกห้ามปรับเปลี่ยนแปลงสภาพหรือดัดแปลงใดๆก็ตาม ไม่อนุญาตให้ทำหรือเปลี่ยนแปลง หลังจากที่บริษัทผู้ผลิตที่ได้รับการรับรองได้ผลิตออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้ามกระทำการดัดแปลงเพื่อประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงความแข็งของลูกเปตอง ซึ่งถูกผลิตจากผู้ผลิตที่ได้รับการรับรองแล้ว 3. ลูกเป้า ลูกเป้าในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า Buts นักกีฬาเปตองของไทยเรียกว่าลูกเป้าหรือลูกแกน ลูกเป้าที่ถูกต้องตามมาตรฐานต้องทำจากไม้ หรือวัสดุสังเคราะห์ ซึ่งมีเครื่องหมายของผู้ผลิต และได้รับการรับรองมาตรฐานจากสหพันธ์เปตองนานาชาติ ตามข้อกำหนดของการทำลูกเป้าที่ได้มาตรฐาน เส้นผ่าศูนย์กลางของลูกเป้าต้องมีขนาด 30 มิลลิเมตร สามารถเพิ่มหรือลดได้ไม่เกิน 1 มิลลิเมตร น้ำหนักลูกเป้าต้องอยู่ระหว่าง 10-18 กรัม การทาสีลูกเป้าอนุญาตให้กระทำได้ แม้ว่าจะทำด้วยไม้ ต้องไม่สามารถยกขึ้นได้ด้วยแม่เหล็ก 4. วงกลมสำหรับโยนลูก วงกลมที่ใช้สำหรับยืนในการแข่งขันเปตอง ผู้เล่นหรือนักกีฬาเปตอง สามารถที่จะวาดได้เอง โดยขนาดของวงกลมนี้ต้องมีขนาดใหญ่พอที่ผู้เล่นหรือนักกีฬาเปตอง สามารถยืนได้เต็มฝ่าเท้าสองข้าง แต่อย่างไรก็ตามวงกลมที่ถูกวาดขึ้นมานี้ วัดแล้วจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 35 เซนติเมตร ไม่เกิน 50 เซนติเมตร ในกรณีที่ใช้วงกลมสำเร็จรูปเป็นอุปกรณ์การแข่งขัน วงกลมนี้จะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตร 5. เทปวัดระยะ ในการเล่นเปตอง ปัญหาที่เกิดขึ้นเสมอๆ คือลูกเปตองของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้กับลูกเป้าใกล้เคียงกันมาก จนไม่สามารถดูได้ด้วยสายตา ว่าฝ่ายไหนใกล้กว่ากัน หรือฝ่ายไหนชนะ จึงจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์การวัด เพื่อหลีกเลี่ยงการโต้แย้งกันของผู้เล่นทั้งสองฝ่าย อุปกรณ์การวัดนี้มีทั้งการวัดที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ สำหรับอุปกรณ์ที่วัดที่ไม่เป็นทางการ ได้แก่ การกะด้วยสายตา หรือแม้กระทั่งการใช้หลอดกาแฟวัด สำหรับอุปกรณ์การวัดที่เป็นทางการ หมายถึง เครื่องมือที่ใช้วัดระยะทาง โดยมีหน่วยวัดกำกับไว้บนสายวัด เช่น เทปวัดระยะ ตลับเมตร ซึ่งเครื่องมือที่ใช้วัดจะมีวิธีการวัดแตกต่างกันไป 6. ป้ายบอกคะแนน ในการแข่งขันเปตองนั้น จะตัดสินแพ้ชนะกันภายในเกมเดียว 13 คะแนนเท่านั้น โดยฝ่ายที่ชนะจะต้องเป็นฝ่ายที่สามารถทำคะแนนได้ครบ 13 คะแนนก่อน สำหรับรอบแรกหรือรอบคัดเลือก การกำหนดการแพ้ชนะที่ 11 คะแนน หรือ 13 คะแนน แล้วแต่คณะกรรมการจัดการแข่งขันจะกำหนดตามความเหมาะสม ซึ่งในการที่จะทราบว่าผู้เล่นฝ่ายใดได้คะแนนเท่าใดนั้น การทำป้ายบอกคะแนนที่ถาวร เหมาะสำหรับติดตั้งไว้ที่สนามเปตองภายในบ้าน หรือภายในหน่วยงาน แต่สำหรับการแข่งขันที่ต้องใช้สนามเป็นจำนวนมาก การใช้ป้ายบอกคะแนนที่ถาวรคงจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงใช้แผ่นป้ายบอกคะแนน ซึ่งทำด้วยกระดาษแทน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ใบบันทึกคะแนน 7. ผ้าเช็ดลูกเปตอง ผ้าเช็ดลูกเปตองมีไว้สำหรับทำความสะอาดลูกเปตอง และสำหรับไว้เช็ดมือของผู้เล่น ในกรณีที่เล่นเปตองในสถานที่เปียกชื้น ซึ่งถ้าหากไม่ทำความสะอาดลูกเปตองหรือมือแล้ว จะทำให้การโยนเปลี่ยนทิศทางได้ เนื่องจากดินที่ติดอยู่บนลูกเปตองนั้นติดมือ หรือทำให้มือผู้เล่นลื่น เช่นเดียวกันในสนามที่พื้นผิวเรียบและมีฝุ่น หากไม่ทำความสะอาดลูกเปตอง ก็จะทำให้ลูกเปตองลื่นมือได้ ผ้าเช็ดลูกเปตองไม่ควรมีขนาดใหญ่จนเกินไป ผู้เล่นจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ไม่มีข้อบังคับแต่อย่างใด จบเนื้อหาในบทที่ 2 แล้วค่ะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ แล้วไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันค่ะ